หลายคนอาจสงสัยว่าโลชั่นยาหม่องต่างจากยาหม่องเนื้อ balm ยังไง จริงๆแล้วมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยบรรเทาปวดเมื่อย คลายเส้น เคล็ดขัดยอก บรรเทาอาการคันจากแมลงสัตว์กัดต่อยสรรพคุณเหมือนกันทุกอย่างค่ะ ต่างกันแค่เนื้อสัมผัส ถ้าเป็นเนื้อ balm เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่มีความหนึบกว่าหนักกว่า เวลาทาไปที่ผิวเนี่ยมันก็จะอยู่กับผิวได้นานกว่าแบบที่เป็นเนื้อโลชั่นนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ต้องการนวดเน้นเฉพาะจุดนั้นโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของเนื้อโลชั่นเนี่ยเราก็สามารถทานวดได้ทั่วเลยค่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเน้นเฉพาะจุด แต่ละคนก็จะชอบสัมผัสไม่เหมือนกันนะคะ บางก็บอกว่าเนื้อ balm มันเหนอะหนะมันติดผิวนะคะ ก็ชอบอยากได้การใช้ยาหม่องที่มีเนื้อสัมผัสที่เบาสบาย ไม่ทิ้งคราบติดไว้ที่ผิว ไม่ติดไว้ที่ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งโลชั่นยาหม่องก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น เหมือนเราทาครีมทาโลชั่นค่ะ ตัวนี้ลี่ก็จะใส่วิตามินอ e ลงไปด้วยนะคะ ก็จะได้วิตามินอ e ช่วยบำรุงผิวไปในตัวนะคะสรรพคุณก็ทานวดปวดเมื่อยคลายเส้นเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยแต่ถ้าเป็นเนื้อ balm เนี่ยอันนั้นในกรณีที่ต้องการเน้นเฉพาะจุดโดยเฉพาะก็คือมันจะอยู่ที่ผิวได้นานกว่าแบบที่เป็นโลชั่นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะมันจะหายไปเลยค่ะ มันจะไม่ทิ้งคราบที่ผิวเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อโลชั่นนะคะ เนี่ยบางคนก็ชอบการใช้ยาหม่องแบบนี้ ยาหม่องนี่จะทำเพียงแค่2สูตรนะคะ ใครชอบสัมผัสที่เนื้อหนักกว่าต้องการเน้นเฉพาะจุดแนะนำให้เป็นเนื้อ balm สมุนไพรกระดูกไก่ดำนะคะ แต่ถ้าชอบสัมผัสที่เบาสบายเหมือนการทาโลชั่นแนะนำเป็นโลชั่นยาหม่องนะคะ